เรื่องเล่าผีหลอน ตอน บ้านผมอยู่ใกล้ป่าช้า เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังกันต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่คุณต้นอิชิมารุได้ประสบพบเจอมาครับโดยคุณต้นได้เล่าว่าผมมีเรื่องผีที่เจอกับตัวอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสั้นๆที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองคือบ้านของผมจะอยู่ใกล้กับป่าช้าคือมีเพียงถนนหน้าบ้านเท่านั้นที่กั้นกลางระหว่างหน้าบ้านของผมกับรั้วของป่าช้าและที่บริเวณข้างป่าช้าก็จะมีท่าน้ำอยู่ซึ่งถ้าผมจะไปร้านค้าก็จะต้องเดินผ่านประตูทางเข้าป่าช้าแห่งนี้บริเวณนั้นมันก็ไม่ได้มืดนะครับก็มีไฟกิ่งอยู่ตามเสาไฟฟ้าทุกต้นผมและชาวบ้านแถบนั้นก็คุ้นชินกันเป็นอย่างดีกับการมีบ้านอยู่ใกล้ป่าช้าแบบนี้คืนนั้นผมจำได้เลยว่ามันเป็นคืนวันพระใหญ่ที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างจ้าผมได้เดินออกจากบ้านเพื่อที่จะไปซื้อของที่ร้านค้าเวลาตอนนั้นก็ประมาณ 2 ทุ่มเห็นจะได้ผมก็เดินมาตามถนนเหมือนเช่นเคยถนนเส้นนี้มีการถมดินซ่อมอยู่บ่อยๆและล่าสุดก็เลยมีการทำถนนซีเมนต์ฉะนั้นถนนใหม่มันจึงค่อนข้างยกตัวสูงขึ้นมาเวลาเราเดินอยู่บนถนนถ้ามองเข้าไปในป่าช้าก็จะเห็นบริเวณต่างๆภายในป่าช้าได้อย่างชัดเจน ผมเดินมาถึงจุดหนึ่งซึ่งตามข้างรั้วและใต้ต้นไม้จะมีเจดีย์ใส่กระดูกตั้งอยู่เรียงราย ในคืนที่แสงจันทร์สว่างแบบนี้และความสว่างจากไฟกิ่งมันก็ส่องสว่างเข้าไปบริเวณด้านในของป่าช้าได้พอประมาณทันใดนั้นสายตาของผมก็ได้ไปเห็นเข้ากับเงาดำๆซึ่งมันมีแค่ช่วงล่างคือมีตั้งแต่เอวลงไปเท่านั้นมันกำลังเดินเข้าไปในเจดีย์ที่เก็บกระดูกคือมันเดินแล้วเลือนหายเข้าไปเลยครับตอนนั้นผมก็ไม่คิดอะไรพยายามข่มใจตัวเองคิดเสียว่ามันคงเป็นหมานั่นแหละซึ่งคนที่มีบ้านอยู่แถวป่าช้าแบบพวกผมเนี่ยอาจจะมีภูมิคุ้มกันอาการกลัวผีบางนิดหนึ่งด้วยแหละแล้วผมก็เดินมาถึงท่าน้ำข้างป่าช้าจนได้ จุดนี้เองที่ผมได้เห็นเข้ากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแล้วยังเล็กอยู่เลยอายุราวๆ3 ขวบเห็นจะได้เส้นผมเป็นสีแดงๆทองๆเหมือนกำลังนั่งสางผมอยู่ก็ไม่เชิงเหมือนเอามือปัดๆเส้นผมบนหัวเสียมากกว่าแสงจากไฟกิ่งมันสว่างไปถึงที่ท่าน้ำนั้นพอดีผมกะจะเอาไฟฉายส่องให้เห็นบริเวณนั้นชัดๆว่าพ่อแม่คนไหนกันนะมันเอาเด็กเล็กๆมาเล่นที่ท่าน้ำตอนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ จังหวะที่ผมเอาไฟฉายส่องเข้าไปเด็กคนนั้นก็กระโดดลงน้ำแล้วเอามือตีน้ำเสียงดังซุ่ม เสียงมันเหมือนกับมีคนเอาลูกมะพร้าวโยนลงน้ำเลยล่ะเท่านั้นยังไม่พอเด็กคนนั้นยังหันหน้ามาแยกเขี้ยวใส่ผมอีกตอนนั้นผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวขนทุกเส้นตั้งชันก็ยอมรับว่ากลัวนิดๆแต่มันตกใจเสียมากกว่า ผมรีบเดินจ้ำอ้าวไปที่ร้านค้าก็พยายามข่มตัวเองไม่ให้วิ่งหากวิ่งสติอาจเตลิดได้ แล้วทีนี้ตอนขากลับเนี่ยสิไม่ว่าจะยังไงผมจะต้องเดินกลับทางเดิม เมื่อซื้อของเสร็จในใจผมก็คิดถึงแต่เรื่องบันเทิงเรื่องร้องรำทำเพลงต่างๆและฮัมเพลงเบาๆไปด้วยก็ทำท่าทีร่าเริงเดินเลาะรั้วป่าช้าตามถนนมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณที่หน้าเมรุหันมาพอดีซึ่งที่ตรงหน้าเมรุจะมีต้นโพอยู่ 4-5 ต้นอยู่ใกล้ๆด้านในของรั้วจู่ๆก็มีเสียงใบไม้ดังซู่ซ่าคล้ายโดนลมพัดแรงๆอย่างนั้นแหละผมหยุดเดินทันทีแล้วเอาไฟฉายส่องไปดูเพื่อหาแหล่งที่มาของเสียงก็ปรากฏว่าบริเวณนั้นมันไม่ได้มีลมพัดเลยสักนิดแล้วเสียงมันมาจากไหนกันล่ะผมเงยหน้าขึ้นพร้อมกับเอาไฟฉายส่องกวาดขึ้นไปบนต้นโพที่อยู่ใกล้ๆภาพที่เห็นก็คือมีเงาดำๆของผู้ชายผู้หญิงและเด็กกะดูคร่าวๆน่าจะมีอยู่ประมาณ 4-5 คนเห็นจะได้พวกเขากำลังขย่มกิ่งของต้นโพอยู่และด้วยความกล้าความบ้าหรือความตกใจสุดขีดก็ไม่รู้ผมก็เลยยืนดูมันซะเลย ทุกๆกิริยาการเคลื่อนไหวของสิ่งที่ผมเห็นนั้นผมยังจำมันได้ดีเลยล่ะแล้วสักพักเงาดำๆเหล่านั้นก็พากันเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา ผมลดกระบอกไฟฉายมาส่องที่ถนนแล้วก็แข็งใจเดินกลับบ้านพอผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ก็รู้สึกว่าจิตใจของผมมันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะคงเหมือนได้ฝึกไม่ให้กลัวผีอะไรทำนองนั้นแหละอาจเป็นเพราะบ้านของผมอยู่ใกล้ป่าช้าเกิดและโตอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆผมจะกลัวมากครับเรื่องผีๆสางๆอะไรเนี่ยแต่พอโตมาแล้วสภาพแวดล้อมคงทำให้ผมชินกับเรื่องเหล่านี้แล้วคุณล่ะกลัวผีกันบ้างไหมครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากคุณต้นอิชิมารุด้วยนะครับ เรื่องเล่าผีหลอนตอน ยายของเพื่อน เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังกันต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่คุณจิมมี่อธิวัฒน์ได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเองโดยเรื่องราวก็มีอยู่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ผมมีโอกาสไปเยี่ยมหาเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งก็อยู่ในตำบลเดียวกันนี่แหละซึ่งบ้านของผมอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับเพื่อนผมคนนี้ชื่อเตยเนื่องจากพวกเราไม่ได้เจอกันมานานหลายปีแล้วผมก็คิดถึงเพื่อนอยากจะไปไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันตอนที่ผมเดินทางไปถึงบ้านของเจ้าเต้ยนั้นมันยังไม่เลิกงานผมจึงนั่งกดโทรศัพท์เล่นอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเพื่อนก็รอไปได้สักพักเวลาตอนนั้นก็6 โมงเย็นแล้วก็ยังไม่เห็นเพื่อนกลับมาเนื่องจากผมไม่ได้บอกเพื่อนไว้ก่อนว่าจะมาหาผมจึงคิดในใจว่าเอ หรือว่าเจ้าเต้ยมันจะไปแวะที่ไหนกันนะแต่ช่วงนั้นเป็นหน้าร้อน6 โมงเย็นนี่มันยังไม่มืดหรอกผมก็นั่งนั่งนอนนอนเล่นรอเพื่อนต่อไป สักพักก็มียายแก่ๆคนหนึ่งเดินออกมาจากทางหลังบ้านแบบเงียบๆจู่ๆก็มีเสียงดังมาจากข้างหลังผมว่ามาหาใคร ผมตกใจนิดๆก็รีบหันกลับไปดูจึงพบว่าเป็นยายแก่ที่กำลังทำหน้าตาดุดันดูไม่ค่อยเป็นมิตรเอาเสียเลยผมจึงยกมือไหว้พร้อมกับตอบว่าผมเป็นเพื่อนของเต้ยครับยายไม่ได้เจอกันนานผมเลยมาเที่ยวหายายแก่คนนั้นจึงคลายสีหน้าที่ดุดันลงแล้วบอกกับผมว่าเจ้าเต้ยมันยังไม่เลิกงาน จากนั้นแกก็เดินหายเข้าไปในบ้าน อีกชั่วอึดใจเจ้าเต้ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านมา มันเห็นหน้าผมก็ถามผมว่ามารอนานหรือยังเพื่อน ผมก็ตอบมันไปว่า มารอได้พักใหญ่ๆแล้วล่ะ เมื่อกี้ยายเองแกเพิ่งออกมาต้อนรับข้าแน่เจ้าเต้ยได้ฟังแบบนั้นก็ทำหน้างงๆแล้วถามผมกลับมาว่าหน้าตายายคนนั้นเป็นแบบไหน ผมจึงได้อธิบายรูปร่างลักษณะหน้าตาของคุณยายที่ได้เจอให้เจ้าเต้ยฟังว่ายายแกตัวเล็กผิวดำร่างผอมผมขาวทั้งหัวและแกยังเคี้ยวหมากด้วยนะ เจ้าเต้ยก็ตกใจหน้าถอดสีพร้อมกับเปิดประตูบ้านแล้วชี้มือไปยังรูปที่อยู่ติดข้างฝาพร้อมกับพูดว่าใช่คนนี้หรือเปล่าวะผมก็มองไปตามรูปที่เจ้าเต้ยชี้แล้วบอกว่าเออใช่ใช่ยายคนนี้แหละเจ้าเต้ยมันก็ถามย้ำกับผมอีกครั้งว่าเอ็งแน่ใจนะว่าเห็นยายคนนี้จริงๆนะยายของข้าคนนี้แกเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีก่อนแล้วนะผมก็ยิ่งอึ้งเมื่อได้ฟังเจ้าเต้ยพูดแบบนั้นใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วตอนนี้ก็เมื่อกี้ผมเห็นยายแกเปิดประตูเข้าไปในบ้านอยู่เลยนะ ผมจึงพูดออกมาเบาๆว่าแล้วใครล่ะที่มาคุยกับกูเมื่อกี้นี้เจ้าเต้ยมันก็หันมาตอบทันควันว่าก็ผียายข้าน่ะสิวะเอ็งจะถามทำหาอะไรเนี่ยคนยิ่งกลัวๆอยู่ ข้าอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะเว้ย สรุปว่าค่ำวันนั้นผมกับเจ้าเต้ยก็เลยออกไปนั่งร้านอาหารแถวนั้นเพื่อให้เสียงเพลงมันขับไล่ความกลัวในหัวใจนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากคุณจิมมี่อธิวัฒน์ด้วยนะครับ